อาราเล่หุ่นยนต์เด็กน้อยที่เกิดจากความผิดพลาดแต่ก็เป็นสีสันให้กับหมู่บ้านเพนกวิน คุ้นกับวลีนี้หรือเปล่าครับเชื่อว่าใครหลายคนถ้าทันยุคที่ต้องตื่นเช้าในวันหยุดเพื่อมาดูการ์ตูนทางช่องเก้ายังไงต้องจำได้แน่นอนใช่แล้วล่ะครับเรื่องที่ผมกำลังพูดถึงนั่นก็คือ Dr. Slump กับหนูน้อยอาราเล่ผลงานการ์ตูนสุดอมตะจากปลายปากกาของนักเขียนการ์ตูนผู้ล่วงลับอย่างอาจารย์ Toriyama Akira ผู้สร้างจักรวาลดราก้อนบอลนั่นเองโดย Dr. Slump กับหนูน้อยอาราเล่เนี่ยเป็นการ์ตูนที่โด่งดังในช่วงยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ มีทั้งหนังสือการ์ตูนแล้วก็อนิเมะแต่เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่าทำไมผู้เขียนอย่างอาจารย์ Toriyamah เนี่ยถึงเลือกที่จะใช้ตัวละครอย่างอาราเล่ที่เป็นเด็กผู้หญิงขึ้นเป็นตัวเอกทั้งที่ยุคนั้นเนี่ยตัวเอกมักจะเป็นผู้ชายและในเวอร์ชันอนิเมะที่เราคุ้นเคยกันในยุค เก้าสิบ นั้นเป็นการดัดแปลงเนื้อเรื่องไม่ได้ตรงกับหนังสือการ์ตูนในช่วงแรกอีกด้วยแหละครับเรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง Dr. Slump กับหนูน้อยอาราเล่เป็นการ์ตูนแนวตลกแฟนตาซีเริ่มตีพิมพ์ตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์ชื่อดังอย่างโชเนนจัมของสำนักพิมพ์ชูเอชะแต่ก่อนที่การ์ตูนเรื่องนี้จะได้ตีพิมพ์อาจารย์ Toriyamah ซึ่งเป็นผู้เขียนก็ล้มเหลวมาหลายครั้งกับการเขียนการ์ตูนเริ่มตั้งแต่การ์ตูนเรื่องแรกอย่าง Wonder Island ที่ตีพิมพ์ตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดที่ได้อันดับรั้งท้ายจากการสำรวจความสนใจของผู้อ่านโชเนนจัมจนเกือบจะถอดใจจากการวาดการ์ตูนแถมในช่วงเวลาต่อมาก็มีการออกการ์ตูนภาคต่ออย่าง Wonder Island สอง ผลตอบรับก็ยิ่งแย่เข้าไปอีกแล้วครับคราวนี้เรียกได้ว่าล้มเหลวของจริงแต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้การ์ตูนของอาจารย์เนี่ยกลับมาได้รับความนิยมก็เป็นเพราะว่าอาจารย์เนี่ยได้เขียนการ์ตูนเรื่องสั้นที่ชื่อว่า Tomato the Cutesy Gumshoe ซึ่งมันก็ได้รับความนิยมเอามากๆแล้วก็ทำให้อาจารย์เนี่ยค้นพบเอกลักษณ์ของตัวเองนั่นก็คือการใช้ตัวละครผู้หญิงเป็นตัวเอกของเรื่องและกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้อาจารย์เนี่ยเริ่มเขียนการ์ตูนเรื่องยาวอย่าง Dr. Slump กับหนูน้อยอาราเล่ขึ้นมาจนได้ตีพิมพ์นั่นเองล่ะครับโดยเรื่องราวของ Dr. Slump กับหนูน้อยอาราเล่จะเล่าถึงชีวิตของ Dr. โนริมากิเซมเบ้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเพนกวินซึ่ง Dr. เซมเบ้นั้นเขาก็เป็นนักประดิษฐ์ที่ชอบสร้างของประหลาดๆและมีความคิดที่อยากจะสร้างหุ่นยนต์เสมือนมนุษย์เป็นเด็กสาวสุดแสนจะ perfect และตั้งชื่อให้ว่าโนริมากิอาราเล่แต่เมื่อประดิษฐ์หุ่นยนต์สำเร็จดันออกมาเป็นเด็กสาวไร้เดียงสาแถมยังสายตาสั้นต้องใส่แว่นเพราะตอน Dr. เซมเบ้เริ่มสร้างหนูน้อยอาราเล่เนี่ยเขาเริ่มสร้างจากหัวก่อนทำให้อาราเล่เรียนรู้สิ่งต่างๆจากทีวีแล้วก็ดูทีวีทั้งวันจนสายตาสั้นแหละครับและทำให้อาราเล่เนี่ยติดนิสัยการเล่นอะไรแรงๆเพราะสื่อที่ดูในทีวีนั้นคือมวยปล้ำและเมื่อสร้างอาราเล่จนเสร็จเจ้าหนูอาราเล่เนี่ยก็กลายเป็นคนสร้างสีสันให้กับหมู่บ้านเพนกวินหรือบางครั้งเนี่ยก็สร้างความวุ่นวายนั่นเองแหละครับแต่เอ๊ะจากเรื่องที่เล่าไปเนี่ยทำไมมันไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลยนะซึ่งก็ไม่ผิดที่เราจะไม่ค่อยคุ้นแหละครับถ้าเราได้ดูอนิเมะในเวอร์ชันปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เพราะที่ผมเล่าไปเนี่ยคือเนื้อเรื่องในหนังสือการ์ตูนและอนิเมะเวอร์ชันปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งจุดที่แตกต่างกันของการ์ตูนอนิเมะทั้งสองเวอร์ชันก็คือในเวอร์ชันปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ช่วงแรกของเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแรงจูงใจและเป้าหมายของดรเซมเบจากการสร้างหุ่นยนต์เด็กสาวเป็นการสร้างหุ่นยนต์สาวใช้สุดสวยแต่ด้านเกิดฟ้าผ่าขึ้นทำให้จากหุ่นยนต์สาวใช้สุดสวยเนี่ยกลายเป็นหุ่นยนต์เด็กผู้หญิงแทนและนอกจากจุดกำเนิดของอาราเล่ที่แตกต่างกันแล้วเนี่ยสิ่งที่ดูชัดเจนอีกอย่างก็คือสีละครับเพราะว่าในเวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ยโทนสีจะดูจืดกว่าเวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเองละครับและในปัจจุบันแม้ว่าอาจารย์โทริยามะผู้เขียนการ์ตูนเรื่องนี้จะจากพวกเราไปแล้วแต่ผลงานของอาจารย์ทั้ง ดร.สลัมกับหนูน้อยอาราเล่และดราก้อนบอลหรืองานด้านการออกแบบเกมใน Dragon Quest ก็ยังคงทำให้เรารู้สึกสนุกทุกครั้งเหมือน time machine ที่พาเราย้อนกลับไปในวันวานที่ตื่นเช้ามาดูการ์ตูนในวันหยุดนั่นเองล่ะครับ